ก็สวัสดีให้ผมเจอกันแค่เนี่ยอยู่เกม HoN นะผมฮีโร่ Armadon หลังแข็งนะฮะช่วงนี้กำลังมาแรงเลยตั้งแต่ลงคลิปพูตรงพูแตกไปคลิปสั้นในเพจคนดูเป็นแสน นะฮะก็บางคนก็บอกว่า bug บางคนก็บอกไม่ bug หรอกแต่แบบมันทำอย่างนั้นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอบ่อยนะครับก็คือสะท้อนไปสะท้อนมาครับแล้วยังไงจังหวะนี้เอ็มพาโดนแล้วฮะ ตายไหม สาขวดไล่อยู่ครับแล้วโอ้โหไม่รอด เอ็มผ่านไม่รอดนะครับแต่ว่าเราก็ได้เดอะดาร์กอยู่นะครับ ไล่แบทสมิธอยู่นะครับอ่ายิงโขดอุ้ยตามต่อว่าวะอีกสองทีไปอีกทีนึงอ่ะอีกสองอีกเอาวาร์ปมาสวยดีเพื่อนแล้วลาก่อนเรียบร้อย เดอะดาร์กมา slow ปาดครับตายป่ะครับกัดไม้หนึ่งที แล้วรอดครับเอ็มผ่านมาช่วยนะฮะ อ่ะฝ่ายเราก็มี Armadon เอ็มผ่านนะฮะวิเซเจลาแล้วก็ The Madman นะครับฝ่ายตรงข้ามครับ The Dark Blacksmith กลางเป๊ปบนเป็นอารักนากับ กาดิ อ่ะซึ่งซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันบั๊กเพราะว่า ความสามารถมันเวอร์เกินไอเวลาหันหลังแล้วเรากดสะท้อนศัตรูกดสะท้อนเนี่ยมันจะแบบพุแตกออกมาแบบก็คือคนออกมาสลัดเรื่อยๆอ่ะซึ่งเขาบอก Dota เคยเป็นแบบนั้นนะครับ Dota มี Armadon ชื่อบิสเซนแบ็กก็ทำอย่างนั้นได้แต่เหมือนเขาแก้และแก้ยังไงก็ไม่รู้อะแก้ไม่ให้มัน เป็นพุแตกได้อะเออ พุแตกบางคนก็มองว่าเป็นบั๊ก บางคนก็มองว่ามันก็ปกติมันอาจจะไม่ไม่ได้ใช้ง่ายเออใช้คำว่าไม่ได้ใช้พูแตกได้ง่ายๆมันต้องแบบฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องแบบกดสะท้อนเราก็ต้องกดนะอะไรนะเลื่อนเราก็ต้องมีประมาณนึง มาถึงจะใช้พูแตกได้ก็เลยอาจจะแบบ คนไม่ได้ค่อยโวยวายเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ปรับนะฮะแล้วใน Dota มี item ที่ปิด skill passive นะครับ passive คือ skill ติดตัว skill สาม Armadon เนี่ยเวลาโดนตีหลังแล้วมันสลัดคนใช่ไหมมันจะมี item ปิด skill passive ก็คือใช้แล้วก็ไปตีมันก็จะไม่มีขนออกมานะครับเอาไว้แก้พวก skill พวกนี้นะฮะไอ item ปิด passive แต่เกม HoN ไม่มีนะครับ skill ที่ ปิด skill ติดตัวได้นะครับไม่มี ไม่แน่อนาคตไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่ต้องมีหรอกไม่ต้องมีหรอก เออไม่ต้องมีก็ได้ไม่เป็นไร มันก็ไม่ได้มี skill passive ตัวไหนที่ น่ากลัวหรือแบบโหดหรือโกงเกินอะไรเงี้ย ก็เล่นกันอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะก็ได้อยู่ บางทีปรับเยอะไปมันก็อาจจะเสียความคลาสสิก ที่เป็นเอกลักษณ์ถูกไหมอ่าสมัยจากหนึ่งคองเป็นสองคองเป็นไงคน หายไปตั้งเยอะ เราคงรักษาความคลาสสิกไว้ มาต่อครับ เหมือนเกมโปเกมอนนะใครเคยเล่นโปเกมอนเกมบอยมั้งโปเกมอน เป็น Nintendo ละก็ยังชอบเล่นแบบนั้นอยู่อะที่เป็น turn-based แบบ อาจจะคนไม่เคยเล่นเลยอาจจะดูมันไม่สนุกอะไรวะพากันตีคนละที แต่เราที่เล่นยุคคลาสสิกมาสนุก Ragnarok เนี่ยผมไม่เคยเล่นไงคนที่เล่นทันยุคนั้นเนี่ยเขาก็ยังชอบเล่นอยู่เดิมๆอ่ะผมลองมาดูปัจจุบันตอนนี้แล็กก็แบบว่า แบบเหมือนเกมเก่าอ่ะผมไม่ไม่เห็นจะน่าเล่นเลยเพราะว่าผมไม่เคยเล่นในยุคนู้นไงผมก็เลยไม่ได้ซาบซึ้งในความคลาสสิกของมันแต่คนที่เล่นยุคก่อนเขาก็เขาก็ ยังสนุกอยู่นะ ทั้งทั้งที่ภาพและรูปแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะเออ นี่แหละบางทีความคลาสสิกมันก็ดีนะ อ่ะชิ้นแรกนะเป็นโลบ็อกนะฮะ อ้าวบัสมิธสตัน แต่ดาร์กปาดมาครับเอ็มพาดช่วยด้วย ตายอุ้ยทีเดียวโอ้โห หนึ่งแถมหนึ่งเงี้ย รอดไหม โอ้โหบัสมิธสตันครับบอดี้บ็อกด้วยครับปาด เรียบร้อย <laughs> ว่าหลังหน้าตีเนอร์อยู่ และเกิดมาแล้ว มา มาแล้วครับโลบ็อก ดอนก็เป็นแครี่ที่ เอ่อแทงได้นิดหน่อย <laughs> ไอ้สัตว์ที่ไหนได้แทงเป็นหลัก นะแต่ครับบน รอดึงรอดึง
ศัตรูหายไป
ศัตรูหายไป อ่าเสียดายว่าไอเทมใหม่เอาออกไปแล้วนะครับไม่งั้นเหมาะกับเอ็มพาทุกชิ้นเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นสมุดผักดูนหมูใช่ไหม จำไม่ได้แล้วมีอะไรบ้างนะ <laughs> สามชิ้นอ่ะเออรองเท้ารีมานารีเลือด ไม่เหมาะกับไอเอ็มพาดหมดเลยนะเอ็มพาสิงนะ ก็คือ แจ่มอ่ะ ครับยังไง และโดนไปก่อนนะเอ็มพาดมีสโลล้างหน้าตีเนิร์ดเป๊ปมาหลังอีกครับโอ้โหแล้วยังไง เอ็มพาดเลือกสิงเจลาโอ้โห ไม่สิงพี่ดอนเราอ่ะพี่ดอนนี่ไงเก็บล้างหน้าไปได้แล้วยังไงครับไล่เนิร์ดเดอะดาร์กต่อแล้วไปเอาเป๊ปดีกว่าเป๊ปจะตายแล้วเป๊ปสัตว์คนหนึ่ง เรียบร้อยฮะเก็บเป๊ปไปได้วิเลตันสวยครับแล้วขอได้ไหมเก็บไปสาม สวย ไม่มีใครตายเลยไฟเรา ด้านล่างต่อ อ่ะมีโรบอกก็ถึกแล้ว แค่นี้ก็ทนทนได้ละทนมือทนตีน อ่าแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ค่อยมีเวทไหมอ่ะมีเว้ย มีเวทมีเปปบัสมิธ อืมโดนเนินแล้วครับ กาวสวนมาหนึ่งที อาสมิธมาซานลงมาลำปาง จึ๊กนี่ไม่โดนนะครับ สวนดีสวนดีสวนเอ้ยได้หมดนะได้หมดนะ มันแมนเกา อุ้ยจะตายอ้าวเรียบร้อยเดอะดาร์กเซบิสเลโซแทบไป แล้วยังไงวีดอนฟาร์มอยู่ครับ อือหือ ทีเดียว จึงโอ้โหเอ็มพงเอ็มพาด <laughs> ซับโหดจังวะพี่เลมพาด ตอนนี้มีซับสองซับสามเลยเนี่ยมีเลมพาดอะไรเจลาอีกตัว มาซับสามแทงหนึ่ง แครี่หนึ่ง นะตอนก็คือแครี่นี่วะ แต่ใครก็รู้นะฮะว่ายังไงก็แทง กันเวทมาแล้ว มีวอลนะครับมีโรบอก็ฟาร์มแบบชิวๆนะครับ
สิ่งก่อสร้างนี้
สบายๆชนคีฟได้แล้ว ฟาร์มเร็วด้วย มี skill สองสลัดคนนะครับ แป๊บเดียว ในพาดอกอะไรฟ้า กอกระทาฟ้า ulti จะกิ้งได้นะครับอ่า skill หนึ่งก็ด้วยนะครับ skill หนึ่งจะชิ่งไปยังศัตรูแบบสุ่ม skill เนิร์ดอะ แต่ถ้าของใน Dota จะจะกดอ่า skill หนึ่งจะเนินหมู่ ก็กด คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เวลาเล่นนะครับผมผมว่าใน Dota ใน Dota กระทาฟ้า เหมาะกว่าผมว่ามันมันเล่นง่าย คิว ดับเบิลยู คิว ดับเบิลยู เนิร์ดเนิร์ดคนเนิร์ดคนเออแต่อันนี้ก็ก็ ก็กิ้งอ่ะอันนี้ก็ <laughs> กิ้งเข้ากิ้งออกอ่ะอันนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ เออแต่ว่า ในของ Dota ชอบมากกว่า นะฮะได้ทาฟ้ากด คิว ดับเบิลยู อย่างเดียว อันนี้กิ้งเข้ากิ้งออกได้ก็ ก็อาจจะเพิ่มความหลากหลายได้มากกว่า กาวชิบหายแล้ว ผิดทางเต็มตีน ป๊าบโอ้โหเจลา เจลาไปแดก แม่น เจลาบอกก็ฮิวให้ไงเพื่อนไม่ชอบบอกฮิวให้อ่ะ อ่าวิเลกดเฮดเฮ้ยโอ้โหโซโล่เดอะดาร์กเราเอาเรื่องวะ ซับมันเถื่อนจังวะสแมกดาวยิงโอ้โห วิเลวสนามเลยครับผมคำนวณไปแล้วครับ โอ้ตบเดอะดาร์กนิ่มเลย ดาร์กบอกอะไรแวะ เราโซแท็บก็ไม่ไม่ไม่โซด้วยนะคือคำนวณ damage ไปแล้วว่าตายแน่เลยไม่เป็นต้องโซแท็บ อ่าแล้วจังหวะนี้เป๊ปมาซาแล้วโยกลวงวิเลไปก่อนนะครับ แล้วรถม้าลำปางมาดอน ไล่หนึ่งใส่ลักหน้าครับแล้วโดนดึงกลับโอ้โหอีกคนเดียวครับแต่ว่าเจอม้ากลับมาก่อนได้ไหมโอเค โดนโดนอยู่โดนอยู่ สดาร์กปาดมาครับยังไงจังหวะนี้ เนิร์ดคนไป ไปทาง นี่เรียบร้อย ตีไป ป๊าบโอ้โหปาดมาครับเก็บเอ็มพาไปได้เนิร์ดตีต่อ สวย
ดาบเดียวสิ้นสอง
เก็บสอง แมนแมนดันบนไปครับ มีฝั่งอาจารย์แล้วตาคีบบน
ถอยไป
ถอยไปเออผมก็ชอบเล่น Armadon มันเล่นง่ายดีมันมีแค่แบบ สอง skill ให้กดใช้อะ เนยกับสลัดผลนะ ป๊าบ <laughs> โอ้ skill สองจังหวะบอไฟผมกดกอ auto เลยแค่เนืดให้โดนพอ อ่าเนืดไปเนืด อุ้ย ตันไม่ถึงครับ โอ้ยเป๊ป เป๊ปล้วงเอ็มพาเราเอ็มพาดึงตันอ่า ไล่เนิร์ดเอ็มพาสิงครับไปไหนอะเพื่อนโอ้โหเจอแบสมิสตันด้านหลังอ่ะ ตันไกลจัง นี่มีโล่เจลาทำอะไรไม่ได้เนี่ย เจลาใส่โล่ให้ก็เหมือนมีตัวทองนะครับ แล้วอันตีเจลาก็ ทนต่อกายภาพนะครับใส่โล่บวกตัวทองเอ้ยไม่ใช่ใส่โล่บวกอันติเท่ากับอมตะนะอมตะที่แท้ทรู อมตะเลยทนทั้งกายภาพแล้วก็เวท ไม่ยอมกระทาฟ้าเลยครับ ชิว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 อุ้ยแต่หลังหน้านี่ตีมาดอนเข้าอยู่นะเหมือนยิ่งตียิ่งแรงนะครับยิ่งเลือดเราลดอะไรหลังหน้ายิ่งตีแรงนะ ก็จะ เจาะเข้าอยู่ ตอนนี้ก็ใช้เป็นบวกเกาะเปลี่ยนเป็นรถเกาะละ ทำไรแมนแมนรออะไร มาดันเด้กำลังได้เปรียบรออะไรเลดซูไม่ไล่ มือมาไม่อยู่เปล่า นี่น่าจะมีลิฟต์ที่เอากูลงนี่ <laughs> น่าจะมีแต่ลิฟต์ที่เอากูลงอ่า ปาล์มรถม้า ไม่โดนอ้าวโดนอุ้ยแล้วไม่ดึงไว้ก่อนหน้านั้นที่รถม้ามาล่ะ เปมาคอมโบ เจราฮิวให้ครับเอ็มพาสิงเดอะดาร์กป้านมา
Are one.
โอ้โหดูมีเอ็มพาสิงด้วยปิดทางแล้วมันมีเจราใส่โล่ให้ด้วยนะครับโอ้โห มาเดเวทก็ไม่เข้ากายภาพก็แข็งอยู่ ปาโอ้โหเป๊ปคอมโบเจราฮิวอ่ะ มาครับเอ็มพาอีแบทแมนเก่า ไปไหนครับกาดีโอ้โหหมดครับผม นี่เอาดอนที มาแล้วครับกอกระดูก อืมเอ็มพาบอกคอมโบกูไม่ตายหรอก เลขกูพันห้า <laughs> นี่คอมโบกูนี่อ่าครับ โอ้ย โดนมาร์กอีกแล้วไปไหนเดอะดาร์กเดอะดาร์กโอ้โหหนีหมดครับตีไม่เข้าแล้ว มันตอนของน้ำนี้บอสแมปเลย เนิร์ด ป๊าบเนิร์ด มาเลยลักหน้าลักหน้าอะไรทำไรทำไร
We are one.
เอ้ยโอ้โหกระทาฟ้ามาแล้วครับกิ้งเข้ามา เอาเข้าอยู่เรียบร้อยรถมาลำปางมาจึ๊ก ตาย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  โอ้ยแล้วเป๊ปเอ้ยโอ้เป๊ปโยนไปเก็บซ้ำ ไอ้เป๊ปไอ้เวนโอ้โห โยนอะไรอ่ะ โอ้โห โยนสวยจัดแล้วอันไหน โอ้โห โยนไปผู้แตกเอ็มพาสิงมาเร็วจะกิ้ง จะกิ้งจะกิ้งโอ้โหเอ็มพาได้คิวแล้วฮะ
Are one.
โอ้โห โยนแบบสองร้อย ไอ คิว หวังดี จะโยน โอ้โยนไปขนแตก สังงั้นน่ะสังงั้นน่ะ เป๊ปแคนเพื่อนเปล่าเออแคนเพื่อนหรือเปล่า โยนไปขนแตก นี่ โยนไปแตกสาม
We are one.
มาหาน่าจะมานะครับตอนนี้ อ่าแมนแมนก็ โซโล่คองไปนะครับแล้วเจอเดอะดาร์ก เนตแล้ว ปาซิมิมาช่วยตันวิเซครับเอ็มหาสิงแล้วครับตีโคตรแรง มาอันตีกิ้งมาครับ ใจเอหลังหน้าเจอเนิร์ดแล้วครับโอ้ย โอ้โหสามทีล่วงครับ
ดาบเดียว
มันมีเอ็มพาสิงด้วยไงก็เลยได้ความเร็ววาดาเมจเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่
คือบรรณาการชั้นดี
ววิเล ป้าบเรียบร้อย ยังไงยังไงไปไหนไปไหนไปไหน อ่าปองขวดน่าจะบิงหลบไปได้อ่าวาร์ปหนีเลยสวย รอดไปแล้ว มาบอกเป็นฮัท
We are one.
ทัพหน้าต้องการกำลังเสริม
มาแล้วครับฮาร์ด เรียบร้อย เรียบร้อยไป
ค่ายหน้าแห่งทัพราชันพินาศ
กิ้งเข้ามา เฮ้ยระวังเป๊ปโยนเข้าบ่อนะไม่เอานะ เป๊ปโยนเข้าบ่อแล้วเป๊ปโยน
We
Are one.
<laughs> ไม่โยนเข้าบ่อเพื่อนปิดโยนแล้วบ้างอ่ะ เพื่อนปิดช่วยแล้วแล้วบ้างอ่ะเข้าไหมเข้าไหมเข้าไปเลย เข้าไปเลยหันหลังหันหลังใส่บ่อกิ้ง หันหลังใส่บ่อโอ้โหดูดิ ดูดูโอ้โหเจราตีให้เนี่ย ยืนบ่อชิวๆแมนแมนตาย มาบน
We are one.
อ่ะอีกทางเดียว เอามาดอนไม่ลงแล้ว วางแถบดิ มันก็วางถูกกันนะมันเห็น นี่ครับดอนกิ้งมาช่วย โอ้โหแล้วตีแรงจัด ไปไหนฮะเดินดาร์กพีเดียวโอ้โหยี่สิบไปแล้ว
จงจดจำชื่อกูไว้
ดูดิ
We
ดูเดียวโอ้โหยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับ ของน้ำไม่เอาไว้ลงไอดอนอะบอลแมป
ชื่อกูไว้
ตอนนี้มีเอ็มพาด้วยครับก็เลยแรงด้วยเอาจบพอดี ยี่สิบเอ็ดคิวนะฮะโอ้โหนายไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้ไปประมาณแปดเหรียญ ก็ไปนะครับบ๊ายบาย